โอ้ยขอโทษค่ะ
โอเค5 4 3 2 5 4 3 2โอเคท่านผู้ชม แปลกแปลกตานิดนึงเดี๋ยวให้พี่บังเขาเล่าอ่ะคุณเป็นอะไรคุณเล่าให้คนดูผมฟังสิ
ตับอ่อนอักเสบครับ
ไป
เป็นอะไรแล้วก็ป่วยอยู่นี่ไง
เอาคุณเริ่มแรกเป็นอะไรเข้ามาโรงพยาบาลนี้แดงคุณป่วยเพราะอะไรคุณบอกเขาดิ
โอ้ปวดท้องแล้วผมปวดท้องไง
อืม
ตอนแรกผมก็ปวดท้องกลางคืน
อืม
ก็แบบปวดนิดๆไม่ได้อะไรมากหรอก
อืม อืม
แล้ว
แล้ว
ก็หิวอ่ะ หิว <laughs> แล้วก็เลยมาถึงคืนนั
อ๋อคุณน้ำหิวข้าว้
นหิวข้าว
ผ่านมานานยัง
โอ้7-8 วันแล้ว
8 วันนี่คุณอยู่โรงพยาบาล8 วันแล้ว
วันที่8แหละ
โอ้โหใจวะอ้าว
เออหิวข้าวก็เลยแบบ ซัดมาม่าต้มโค้งเผ็ดๆไป
อืม
ก็เลยแบบไม่ได้อะไรมากเช้ามาปวดท้องอ่ะ
ปวดท้อง
อืม
แล้วไงต่อ
ก็มา
ปวดจี๊ดจี๊ด
ปวดแบบปวดแต่จี๊ดๆก่อนแล้วก็เริ่มเยอะแล้วก็ไปคลินิกก่อน
ที่คุณบอก ไปคลินิก
ไปฉีดยาแก้ปวด อ่า ไปฉีดยาแก้ปวดแล้วเขาบอกว่าถ้าชั่วโมงหนึ่งไม่หายปวดเนี่ย ให้ไปโรงพยาบาลเพราะคิดว่ามันจะน่าจะไม่อยู่แล้ว
โอ้โห
เออไปฉีดยามาก่อนที่คลินิก
แล้ว
แล้วสุดท้ายก็มาโรงพยาบาล
อ้าวแล้วไม่หายเหรอ
ไม่หาย
แล้วก็ฉีดยาให้น้ำเปล่า
ยาแก้ปวดยาระงับปวดอ่ะเพราะว่าเขาต้องระงับปวดก่อนเลยให้ยากินถ้ายาปวดเอาไม่อยู่ก็ต้องไปโรงพยาบาลแสดงว่าไม่ได้ปวดธรรมดาแล้ว
คือระงับปวดไปก่อน
ใช่
แล้วพอคุณมาโรงพยาบาลปุ๊บเขาทำไง
พอไปโรงพยาบาลทีนี้เขาก็คิดว่าแบบ ถ่ายบ้างหรือเปล่าแน่นท้องเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารนี่แหละ
อืม
คิดว่าปวดท้องนี่แหละ
อืม
ก็มาอยู่โรงพยาบาล
อืม
หมอก็จับเอ็กซเรย์
อืม
เอ็กซเรย์ก็ไม่เจออัลตราซาวด์ก็ไม่เจอตอนแรกผมคิดว่า
อืม
ตอนแรกผมกลัวมากผมคิดว่าเป็นมะเร็งซะด้วยซ้ำอือหือ
อืมจริงเหรอ
ใช่ คิดว่าเป็นมัน
แล้วไงต่อ
พอคิดว่าเป็นมะเร็งด้วยซ้ำแล้วก็
อืม
พอมาถึงใช่ไหม หมอก็เลยช่วงที่แบบ อัลตราซาวด์อะไรพวกเนี้ยวันมาถึงอะหมองดข้าวงดน้ำงดอาหารอะ
อืม เท่าไหร่นานไหม
3 วัน
ศีลอด
ให้กินแต่น้ำเกลือ น้ำเกลือใส่สายอะ แล้วก็ใช่ใช่แล้วเขาก็ฉีดยาอะไรเพื่อแบบว่าเออแบบดูแบบเหมือนแบบยาแก้ปวดยาแก้อะไรก็ฉีดไปน้ำเกลือนั่นแหละ
คือหยอดอยู่นะ อืม
แล้วก็สุดท้ายก็พาเราไปเขาเรียกว่าอะไร ลอดอุโมงค์อะไปเช็คระแบบละเอียดอะสรุปก็เป็นตับอักเสบ
อืม ต้องเสียตังค์เยอะไหมเนี่ยหรือประกัน
ใช่ ไม่เยอะไม่เยอะอันนี้
ไม่เยอะโอเคไม่มาก
กันใช่
หลังจากนั้น
อันนี้ตับอ่อนอักเสบ
อ่า
หลังจากนั้นก็แบบโอ้โห ก็นั่นแหละก็รักษาตามอาการพอรู้ว่าตับอ่อนอักเสบนี่หนักเลย สุดท้ายก็ยังไม่รู้กำหนดเลยว่าจะออกตอนไหนตอนนี้มันดีขึ้นแล้วนะตอนนั้นปวดมาก
เพราะว่าต้มโค้ง
จะว่าไปก็ไม่ใช่เพราะว่ามันแค่เหมือนแบบมันไปกระตุ้นมันเฉยๆ มันอักเสบอยู่แล้ว เหมือนกับมันอักเสบอยู่แล้วแล้วไปเจออะไรเผ็ดๆอ่ะ มันไปกระตุ้นเชื้อ ทีนี้ก็หนักเลย
ก็คือ คุณก็เลยมาโรงพยาบาลเพราะว่าตามจริงอ่ะมันเป็น อาการหนักอยู่แล้ว
อืม
อาการมันหนักแล้วแต่คุณไปเสือกไปกระตุ้นด้วยต้มโค้ง
อืม
ก็เลย
หนักก็ไปอีก
พอไปกระตุ้นด้วยต้มโค้งไปคลินิกก่อนด้วย
ใช่
พอไปคลินิก
อืม
มันไม่หายอ่ะโดยวิธีการอะไรก็แล้วแต่มันไม่หายอ่ะ
อืม อืม
คุณมาโรงพยาบาล
อืม
อยู่โรงพยาบาลเป็นวันที่เท่าไหร่ละ
วันนี้วันที่9
อืม มีความสุขแย่เลยเด็ก
มีความสุขแย่เลย5 วันแรกโหวันแรกผมได้กินแต่น้ำข้าวนะ
จริงเหรอ
ทุกวันนี้ก็
น้ำข้าวคืออะไร
น้ำข้าวนะไม่ใช่ข้าวต้มนะ
เออน้ำซาวข้าวเหรอ
เออ
จริงเหรอ
น้ำเต้าข้าวกับน้ำซุปหมอให้กินน้ำเพราะว่าตับอ่อนอักเสบก็คือต้องรักษาตอนนี้ก็ยังกินไม่ได้นะ
อืม
หมอไม่ให้ผมกิน
น้ำซาวข้าวนะ
อะไรที่คุณกินอยู่เนี่ย
ไม่แต่ว่าคุณเนี่ยเป็นมารอบหนึ่งแล้ว ก่อนหน้านี้
ใช่ ผมเคยเป็น
คุณเป็นอะไรคราวนั้นอ่ะ
ตอนนั้นผมก็ปวดท้องเหมือนกันเป็นอย่างเงี้ยแหละแล้วก็แบบว่าไปเช็คแล้วขอให้ดูแลสุขภาพไง
อืม อืม อืม
ให้ดูแลสุขภาพดูแลเรื่องคุมน้ำตาล
อืม
คุมน้ำตาลเพราะตอนมาหมอผมมาโดนเจาะเลือด
อืม
โดน ผม
อืม
เนี่ยอันนี้จออะไรอะ
อืม
จออะไรอะ
ก็ไก่ก็ไก่
จอไก่เหรอ
อืม
ดีเลยปะ
ดีเลย
รสชาตินะโอเคปะ
อืม
มัน
มันนุ่ม
ใช่ปะ ข้างล่างเหรอไก่ห้าดาวข้างล่างเหรอ
ๆอืม
อ๋อกำลังอร่อยเหรอ
อืมร้านฮาลาลปิด
เนี่ย
อ๋อ
คือตอนเนี้ยหมอก็ยังไม่ให้ผมกินผมกินได้แต่ข้าวต้มเละ
คุยกับใครอะ <laughs> บอกผมเหรอ
บอกหมอเลยบอกผู้ชมเลย
อ๋อ
ๆเออผมได้กินแต่อาหารอ่อนๆข้าวต้มเละๆตอนเนี้ย
อืม
ถึงแม้จะวันที่9
อืม
แล้วก็ไม่รู้เมื่อไหร่ด้วยจะได้กินอาหารแบบเนี้ย
อืม
อ๋อ <laughs> เฮ้ยแต่คุณนอนมา9 วัน
อืม
อืม
ผมอะมาตั้งแต่ช่วงที่เขาแรก
อ่า
ๆโอ้โห
เป็นไง
โอ้ยพี่นัท
คำ
คุณเล่าวีรกรรมไหม้
โอ ย โอ้ยอยู่อย่างเงี้ย ผมก็เลยแบบ พี่บังเป็นหนักไหมเขาก็ไม่รู้ตัวนะว่าเป็นอะไรแต่เขาบอกว่าเขาไปกินเผ็ดมากินมาม่า
อืม
ใช่ไหม
อืมตอนนั้นยังไม่รู้
เออ
ยังไม่ได้เข้าอุโมงค์ไง
ตอนแรกก็นึกว่าเป็นโรคกระเพาะก็
อ๋อ
เออ
เลยบอกให้กินอ่อนๆไอ้นี่ก็ไม่ยอม <laughs> เขาให้ผู้จัดการส่วนตัวเขา ซื้อโออิชิมาให้
อันนี้จริงใช่ไหม
แล้วคุณดู
เออ
จริง
อ่า
ผมอยากกิน
<laughs> คุณคิดดูอ่ะผมไม่พูดเอาไม่เอาแบรนด์ก็ได้เป็น
อืม
ชา
ของกินชาเอ้ยไม่ใช่โออิชิเออเป็นชามะนาวไม่ใช่โอ
ชามะนาว
อืมอืมอ่า
อิชิพูดผิดเป็นชาพวกมะนาว
อืม
ซึ่งไอ้พวกเนี้ยหนึ่งคือน้ำตาลมีอยู่แล้ว
อืม
สองคือกาเฟอีนสูงอยู่แล้ว
อืม
เขาบอกว่าเอาสูตรไม่มีน้ำตาลด้วยนะสูตรน้ำตาลน้อย
อืม
ซึ่งมันก็มีกาเฟอีนไง
อืม
<laughs> แล้วมันควรจะแบบงดเว้นอ่ะ ผมก็เลยแย่งจากมือเขามาบอกพี่
อืม
น้ำเปล่า
อืม
อย่างอื่นอย่าเพิ่งกินช่วงเนี้ยกำลังปวดเขาทำหน้า
อืม
ผม
ก็ตอนนั้นมันทรมานจริง
ผมไม่ได้กินมาตั้งหลายวันผมอยู่อย่างเงี้ย
มันแล้ว
สงสารก็สงสารนะแต่มันไม่ได้ไงมันต้องน้ำเปล่า
อืม
เขาก็งอแงจนแบบล่าสุดผมกลับไป
อืม
เขาเลยไปซื้อมัตตบะอะไรคุณไปกินมัตตบะอะไรมาคุณสารภาพไป
อืม
พี่ไปพูดอะไรออกคลิปนึง
หมอจะได้รู้
อืม
คุณไปกินมัตตบะอะไร
ฮะ
มัตตบะไส้หวาน
เออพอเริ่มหายปวดแล้วอยากกินซื้อมัตตบะไส้หวาน
เหรอ
รอไส้หวาน
แอบกิน
อ่า
ปื๊ดน้ำตาลขึ้น
มันเป็นยังไง อาการเป็นยังไงพอคือหลังจากกินอ่ะ
ก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอกปกติแต่พอหมอมาเจาะน้ำตาลตกหมอตกใจ
มันขึ้นเยอะจัดเลย
ตอนแรกปรับเลือดอะปรับน้ำตาลอะดีแล้ว
อืม
ขึ้นมาได้ไง
หมอหันไปข้างๆอ๋อกูรู้แล้ว
อะไรนั้นก็
เปลือกมัตตบะทิ้งอยู่ข้างๆเนี่ยก็อย่า
เขาก็เลยแบบว่าอยากกลับไปห้องเดิมไหม
ห้องเดิมคือห้องรวม
แบบ
ตอนแรกนอนอยู่ห้องรวม
ใกล้มือแพทย์
อ่า
ก็คือยังไม่อยู่ห้องพักฟื้น
ก็เลยแบบ อยากกลับไปอยู่ที่เดิมไหมบางหมอบอกงี้
คือ
อ่ะแล้วคุณดูเขาน่าสงสารนะ จริงๆอ่ะพอป่วยปุ๊บไอเราก็สงสารนะแบบเฮ้ยพี่บังเป็นไรหนักไหมพอมาดูแต่พอเห็นวีรกรรมเขาอะ
อืม อืม
แอบหมอกินมั่งล่าสุดตะกี้เลย ก่อนหมอจะมาตรวจเลือด20 นาที
กินอะไร
นมเนี่ย ซัดไปกล่องนึง
อืมไม่อยากจะบอกยี่ห้อแล้วเผื่อลูกค้าเข้าอีก
<laughs>
โอ้ยคุณเนี่ยนะ แล้ว
เนี่ยแล้วดูคุณกินกันนี่เนี่ย
โอ้ตอนแรกผมก็จะสงสารไม่สงสารแล้วแหละพอคุณเดี๋ยวคุณก็ไปแอบกิน
อืม มันอยู่แล้วอ่ะคุณต้องแอบกินอยู่แล้วผมว่านะ เนี่ยเผลอๆพวกผมไม่รู้ว่าคุณก็แอบกิน
เนี่ยผมถามคุณ
อืม
เก็ตเตอร์ซื้อมา
ไม่ใช่
ไก่ทอดอ่ะ
เนี่ยของผมมีแค่ตรงส่วนนี้
อ๋อ
เนี่ยส่วนที่ผมกินให้ท่านผู้ชมเนี่ย
แล้วแบบมีกินไปแล้วด้วยน่าจะเหลืออยู่ชิ้นนึงอะน้ำจิ้มหมดไปถุงนึงแล้ว
อืม อืม ของหมอแหละ นะ
อ๋อหมอซื้อมา
อืมถือ
หมอมาวางไว้
หิ้วมาด้วยแล้วมาตรวจเลือดเราไงเนาะเออมันลืม
เดี๋ยวผมให้ทุกคนดูอะไรยังไม่หมดยังไม่หมด
เอ้า ยังมีอีกเหรอ เอาอีกเหรอ
ไอ้พวกนั้นกินได้
อุ้ย
ใช่
ผมจะบอกทุกคนนะ
อืม
ไอ้พวกนมอย่างเงี้ย
อืม
มันกินได้โอเคเดี๋ยวผมดูน้ำตาลให้
มันน้ำนมข้าวเนี่ยเวลาเนี่ย
อืม
หมอให้กินเนี่ย
ไม่ต้องหมอให้กินกี่กล่อง
ก็ให้กินแช่ไว้
วันละกล่อง
เออ
เกือบ20อะฮะในตู้เย็น
กินได้แค่นี้
บอกเลยเต็มตู้อะเนี่ยตรงนี้ลามไปนู่นมีโยเกิร์ตมีโอ้โห
เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกว่า เน้นปริมาณ เน้นปริมาณจำนวน
คือบางทีหมอเขาก็เข้าใจผิดไงหมอเขาแบบกินได้ในที่นี้คือหมอเขาอาจจะบอกว่ากินได้นะ1กล่องกินให้มันหายอยาก
อืม อืม อืม
ไอ้นี่พอบอกหมอบอกกินได้ปุ๊บเรียบร้อย แค่หมอบอกกินได้ปุ๊บเรียบร้อยคุณนะ10 กล่องทีเดียวก็เอาอะหมอบอกกินได้
แต่น้ำตาลดีขึ้นแล้ว
คุณเล่าที่มาที่ไปด้วย
ว่า
ก่อนที่คุณจะมาอยู่ตรงเนี้ย
ทำไม
ตอนนั้นเราไปตะลุยภูเก็ตกัน
อืม
แล้วคุณได้ทำประกันเรียบร้อยแล้วด้วย
เออใช่ ผมไม่ได้ทำประกันกับเพื่อนคนหนึ่ง
แล้วหลังจากนั้นคุณทำอะไรต่อหลังจากทำประกันอะ
มีประกันแล้ว
แล้วทำไง
กินด่าเลยคลิปตะลุยภูเก็ต
อุ้ยคุณต้องเห็นเขากินจุ
แล้ว พยาบาลเดินเข้ามาพี่ ทำรายการกินด้วยอ่ะ
เออแต่แกเดินเข้ามา
ตรวจไปเจาะไป
เออ
ทำรายการกิน
ใช่แล้วพยาบาลก็บอกช่องไหนคะเดี๋ยวจะไปตาม
ไม่ใช่ไปติดตามนะไปตามมาโรงพยาบาล
อยากรู้ เออ เดี๋ยวหลังๆมาถ้าทุกคนเห็นคอมเมนต์แปลกๆแบบเหมือนหมอเหมือนพยาบาลมาเม้นไม่ต้องตกใจนะฮะ
เขาตาม
เขาตามมาจากโรงพยาบาลนี้แหละ
เขาตาม
เขากดติดตามพี่บังมาแล้ว
ช่วยส่งแบบโลให้พยาบาลหน่อยเพื่อ
หรือว่าถ้าคุณพยาบาลมาดูคลิปนี้อยู่อาจจะแวะเข้ามาดูเห็นพอดี
เป๊ะเป๊ะเลย
เขาดื้อฮะ บอกเลยว่าเขาดื้อมาก
เขาไม่ได้ไง อันนี้ก็คือเรามาอัปเดตอาการพี่บังเพราะว่าช่วงนี้คุณมีวันหนึ่งที่คุณก็ไม่ได้ลงคลิปด้วยแล้วมันเกิดอุบิเหตุก็คือนี่แหละหนึ่งในอุบิเหตุนี้ก็คือเขาเรียกนะ คุณป่วย
ใช่
กระทันหัน
ป่วยกระทันหันนอนโรงพยาบาล
ช่องแล้วช่องไม่ได้หยุดอะไรไปใช่ไหมก็ยังลงคลิปปกติ
โอ้สต็อกเยอะอยู่คลิปอะ
ต้องให้ท่านผู้ชมรับรู้ก่อนว่าที่เรามาถ่ายกันปัจจุบันนี่คือวันนี้ที่ผู้ชมได้ดูตอนนี้นั่นคือวันนี้วันนี้คือวันที่
4 กุมภา
4 กุมภาพันธ์ ที่พี่บันก็ยังอยู่โรงพยาบาลแล้วก็อยากให้ทุกคนมาคอมเมนต์บอกด้วยว่าไม่ต้องให้กำลังใจฮะบอกแค่ว่าถ้าพี่บังออกไปตอนกลางคืนหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อย่าดื้อ
ช่วย <laughs> เห็นชุดเขียวๆเนี่ยชุดเนี้ย
เออ เออช่วยดูหน่อย
บอกช่วยกันดูหน่อยเพราะว่าที่ในโรงพยาบาลเนี้ยดูกันไม่พอนะฮะ
ช่วยจับตาดู ใช่ฮะ
ดูกันไม่ครอบคลุมแล้ว
พยาบาลเขามีแค่คน2 คน
ว่ะ
ไอตัวนี้แอบเนียนบางทีใส่แจ็คเก็ตไงเดินลงไปข้างล่างไปหาของกิน
แต่ข้างใน
แล้วคุณรู้คุณเขารู้ด้วยนะว่าแบบข้างหน้าตรงเนี้ยของกินฮาลาลเต็มเลย
ว่า ใช่
พี่นัทหน้าโรงพยาบาลของกินฮาลาลเต็มเลยเดี๋ยวนะพี่มึงนอนอยู่โรงพยาบาลมึงรู้ได้ไง คือเขาแค่เอาแจ็คเก็ตคลุมไงเอาเสื้อแบบเอาคลุมอะ
อ๋อ
แล้วเขาแอบเดินลงไปเนี่ยมันพอแขนยาวมันปิดแล้วไง
คุณก็ไป
หมอดึงสายน้ำเกลือออกไปแล้วไง
ก็เรียบร้อยมันตบข้าวขาวัวไง
เขาก็เดิน ช้อปปิ้งกินจุอยู่หน้าโรงพยาบาลแล้วเป็นไงกลับมาแล้ว
แต่โรงพยาบาลนี้โรงพยาบาลแปลกนะของกินเยอะมากเลย
อ๋อ
มีตลาดนัดทุกวันด้วย
คุณรู้ได้ไง
อ่ะคุณรู้ได้ไง
เอ้าคุณวันนั้นคุณก็เดินไง
ใช่ผมเดินแต่คุณอะอยู่ในนี้คุณรู้ได้ไง
มีตลาดนัดในโรงพยาบาลทุกวันด้วย
ของกินเยอะไหมในตลาด
จริงเหรอ
เยอะแล้วก็มี เนี่ยมีดันกิ้งโดนัทมีเต็มไปหมดเลยแต่ยังเรา
ไปรีวิวไหม
ตอนแรกผมกะจะให้คุณคือมันมีตลาดนัดด้วย
ไม่คุณจะถือ
ใส่ชุดเนี่ยนะไปรีวิวตอนแรกผม
อ๋อเดินไปเลย
เดินไป
ลากสายน้ำเกลือเดินไปรีวิววันนี้ผมจะมารีวิวอะไรเงี้ย
ขอบคุณท่านผู้ชมด้วย <laughs> ที่ช่วยกันดูเดี๋ยวเดินลงไปรีวิว
แต่ก็ทุกคนก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับมันก็
บอกอะไรคนดูสิ
อยากบอกว่าเนี่ย ดูแลสุขภาพก่อนที่มันจะสายไป
บอกใคร
บอกตัวเอง
อ๋อ
เพราะตอนนี้ผมสายแล้ว
สายไปแล้ว
ใช่ผมเริ่มสายแล้วแบบว่าคือระบบข้างในมันเริ่มแบบมันเขาเรียกว่ามันรวน
เออใช่
พอมันรวนมันรวนมาบางทีแบบมันก็อาจจะทันแหละที่จะแบบปรับปรุงหรือแบบแก้ไขอ่ะ
ค่อยๆไป
ใช่
ใครบอกว่าทัน
ทันอยู่
คิดดีๆ
ทัน หมอบอกอยู่หมอบอกอยู่บอกว่านั่นแหละถ้าดูแลตัวเองอ่ะมันก็ทันเพราะว่าถือว่าอายุยังน้อย
เออ
อืม
อืม
เพราะว่าถ้าบางทีคนอายุเยอะแล้วอ่ะมันเปลี่ยนยาก
ใช่แล้วประเด็นคือ32แล้วอะพี่ถึงขั้นนอนโรงพยาบาลอย่างนี้มันก็เอาเรื่องอยู่นะมันหนักอยู่นะ
อืม
นึกภาพออกไหมแบบคนอายุน้อยๆปกติเขาจะแบบไม่หนักขนาดพี่ไง
แล้วพี่ไม่ได้นอนรอบเดียวใช่ไหมหรือนอนมาแล้วไหมหรือตอนนี้รอบแรก
อืม
อันเนี้ย
รอบแรกเลย
รอบแรกยาวเลย
อืมพี่ได้นอน
9 วันใช่พรุ่งนี้ก็10 วันแล้วไม่ใช่ว่าเขาจะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะ
อืม
คือหมออะตอนเนี้ยเท่าที่ตะกี้ผมถามดูอะหมอเขาก็บอกว่ายังบอกไม่ได้
อืม อืม
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้หมอเขาจะส่งพวกหมอเกี่ยวกับทางเดินอาหารมา เพื่อที่จะให้เช็คอีกทีนึงว่ามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
อืม
แต่เบื้องต้นเนี่ยหมอบอกว่าอาจจะมีน้ำหลงเหลืออยู่ในตัวลำไออะไรนะ
อืม
ตับอะไรสักอย่างเขาบอกอาจจะต้องเจาะออก
อืม
ตอนแรกนึกว่าเอามีดผ่าเขาบอกว่าเอาเข็มอะจิ้มเข้าไปแล้วดึงออกมา
เจาะตับเลยเหรอ
เอาเข็มจิ้มแล้วก็ดึงออกมาดึงน้ำออกมา
น้ำครับ
อืม
อาจจะต้องทำอย่างนั้นเราก็รอดูอาการอีกทีหนึ่งว่าเป็นที่อะไรซึ่งก็อาจจะไม่ได้กลับบ้านง่ายๆแต่อาการดีขึ้นเยอะแล้วหมายถึงว่าอาการปวดเปิดก็ไม่ค่อยมีแต่แค่ต้องอยู่ใกล้มือแพทย์
อืม อืม
อ่า
ประมาณนั้น
ก็ดีแล้วทุกคนถ้าถึงตอนนี้มันก็คืออาการบอกว่าก็คือไม่น่าเป็นห่วงแต่ก็ต้องดูอาการไปเรื่อยๆว่าตอนนี้มันจะเขาเรียกนะมันจะเป็นยังไงต่อไป
อืม ใช่ อืม
นะเดี๋ยวเมนูต่อไปผมจะมีกินโดนัท
อ่า
มีโดนัทให้กินเพราะผมซื้อดังกินทั้งข้างล่างมากิน
เอ้ย
อืม
คุณรู้ไหม
ว่า
โดนัทคือของโปรดพี่บัง
จริงเหรอ
เออ
ช่วงนี้มัน
<laughs> เนี่ยรู้ด้วย
ใช่มันแถมเลยอ่ะ
6 แถม6
คุณรู้ได้ไง
4แถม2
นี่รู้หมด
อืม เนาะเออมันอร่อยเอาจริงนะผมไม่เคยกินโดนัทนะ
จริงเหรอ
ดังกินอ่ะ
เอ้าเหรอ
อืม
ดังกิ้งมาก่อน
อ๋อนึกว่าจะหยิบโดนัทจากมือกำลังจะตีมือแล้วตะเกียอ๋อหยิบนี้คุณหยิบไป <laughs> นึกว่าจะแบบเอ้ยไหนผมไม่เคยกินนะเหรอปุ๊บเรียบร้อย แต่พี่บรรยายรสชาติดังกิ้นหน่อยดิอันเนี่ยเก็ตเตอร์กินอยู่เอาพี่รีวิวรสชาติ
อ่ะผมกินแต่คุณรีวิว
รีวิวดิเป็นไงรสชาติมา
แต่ผมกิน
ครีมมันจะ ละมุนมันจะนิ่มๆนุ่นเนี่ยกัดไปแล้วมันแบบ ละมุนอะ
อืม
ละลายในปากเลยขนมปังมันก็จะนุ่ม มันจะเหมือนกรอบๆข้างนอกแล้วก็นุ่มข้างในอะฟึดเข้าไป
อ๋อ อื ม
อืม
ครีมมันอร่อยเลยนะหวานมากไหมตัวเนี้ย
อืม ไม่มากเท่าไหร่
จริงเหรอน้ำตาลประมาณเท่าไหร่ถ้าขึ้น้ถ้าคุณกินเข้าไปอะ
โอ ก็น่าจะขึ้นเป็นร้อยอ่ะ
ขึ้นจนหมอตาโตอ่ะ
เออเออจริงๆผมอยากหยิบกินกับคุณนะแต่ผมเพิ่งกินไป4 ชิ้นตะเกีย
เอาเหรอ
เออผมนั่งกินต่อหน้าเขาเนี่ย4ชิ้นเออกินฝึกไง
เอาเหรอ อ๋อ
ฝึกพี่บางพอออกจากโรงพยาบาลแล้วเขาเวลาเขาไปข้างนอกอ่ะมันมีเยอะแยะอยู่แล้วแหละขับรถผ่านอ่ะ
อืม อืม
มันต้องเห็นคนนั่งกินของอร่อย
อืม
อืม
ใจจะได้ไม่ต้องรู้สึกอยากไง
อืม
เนี่ยฝึกพี่บางไปอ่ะไป
ทำไงได้ทำไงได้บ้างใครที่ชอบก็กดไลค์ใครใช่ก็กดแชร์ใครชอบมากๆก็กด
เออ เออ
subscribe ไปอีกหนึ่งที
เออ
อืม
<laughs> แล้ววันนี้เราขอลาไปก่อนนะมัน15
อ๋อฝากเหรอ
นาทีแล้ว
เอาเหรอคุณเอาแค่นี้เลยเหรอ
เออ
เอาแค่นี้เลยขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับเป็นกำลังใจให้เราด้วย
จบไวจัง